างเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมเนื้อสำริดทองผสมย่อมมีส่วนผสมของตะกั่วเป็นตัวนำทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นออกไซด์ของตะกั่วขึ้นมาครับเป็นขาวๆบางๆนี่แหละครับ แต่ความมีเสน่ห์ของ เหรียญนี้นะครับก็คือ เป็นเนื้อทองขาวแล้วก็มีกายภาพความเก่าแบบธรรมชาติที่สุดครับเป็นหลุมเป็นบ่อมีรอยตามุ้งรอยตามด หดเหี่ยวยุบย่นย่อชัดเจนครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ เหมือนผิวคนแก่นะครับอายุ90ปีอายุ100ปีครับเหี่ยวยุบย่นย่อ ถ้าเป็นการหล่อใหม่ก็เห็นนะครับตามแผงพระทั่วไป ก็เห็น จะไม่ใช่เนื้อโลหะที่มี หลุมอากาศแบบนี้ครับจะเรียบจะตึงผมก็เห็นมาเยอะครับแต่องค์นี้ กายภาพชัดเจน ว่าเป็นพระที่ ผ่านกาลเวลา ผ่านมาทุกสภาพอากาศครับถึงได้เกิด กายภาพและว่าเกิดความเป็นธรรมชาติความเก่าแบบนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆ ศึกษาหาองค์ความรู้ไปด้วยกันเผื่อสักวันหนึ่งเราอยากจะมีความประสงค์อยากได้หลวงพ่อไปสักองค์หนึ่งมา ใช้เป็นพุทธคุณครับ แล้วก็ต้องพิจารณาจากจุดนี้พระที่ผ่านกาลเวลามา90กว่าปีครับเพื่อนๆพี่ๆจะให้เรียบจะให้ตึงย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลักความเก่าเป็นธรรมชาติ หรือว่ากายภาพเบื้องต้นครับ เราใช้เป็นแนวทาง ที่ชัดเจนตอนนี้ครับหลายท่านก็หันมา ศึกษาสะสมตามแนวทางของเซียนพระยุคใหม่ก็ดีใจกับทุกท่านที่ได้พระเก่าไปไว้บูชาครับหลายท่านก็มีการทักทายมาทางข้อความว่าได้แล้วเจอแล้วเนื้อเก่าแบบธรรมชาติอย่างที่เซียนพระยุคใหม่ได้แบ่งปันในองค์ความรู้ไป เพื่อนๆก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์บางทีก็เราไม่ต้องมีเงิน มีทองมากมายครับ แล้วก็สามารถจะ ไป เช่าบูชาได้เพราะว่าเรามีองค์ความรู้ครับ เพราะฉะนั้น ก็ พิจารณาไปตามหลักความก่อเป็นธรรมชาติครับสำหรับพระที่ผ่านอายุมา90กว่าปีสำหรับเหรียญหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงเนื้อ